ก็เล่าให้เขาฟังว่าครูคิดว่าครูจะมาแย่อีกกับพวกเธอนะหวังว่าจะบ่มีเฮาก็ยังบ่หันนะคะ2 เจ็ดเนี่ยยังบ่หันก็อยากจะฝึกบางทีพ่อแม่เพื่อนก็เฮาก็ว่าพ่อแม่เพื่อนจะว่าอะไรกันลูกไปคาถงเหรอจบไปว่าครูเอาเตอะที่บ้านก็แยกกินอย่างกับบ่ฮู้จักเก็บอะค่ะเป็นอันบางคนแม่ก็เอ็นดูลูกอันนี้ก็ฮักลูกลำไปส่งเอามาส่งตัวหนังสือบ่เหมือนกัน ตัวหนังสือบ่เหมือนกันถามว่าทำไมตัวหนังสือไม่เหมือนกันแม่ค่ะครูแม่เขียนให้ เอาแม่มาประชุมผู้ปกครองแม่บอกว่าคุณแม่ก็เอ็นดูเปิ้ลครูก็เลยช่วยเขียนให้แต่เยี่ยไปเยี่ยดีแหละเขาจะได้จำแต่แม่ก็ยังอุตส่าห์ไปช่วยอยู่อะค่ะเขาอยากจะลงโทษให้เขาจำว่าเขาแย่อย่างเขาควรจะเก็บเพราะที่ขว้างขวดอยู่หลังอยู่ข้างล่างตึกเนี่ยค่ะใช่ไหมคะกินแล้วยังบอกลงมาเก็บตัวเก่าขึ้นเอาซื้อขึ้นมาซื้อขึ้นมาได้แต่ตอนเอาทิ้งอ่ะไม่ยอมทิ้งอ่ะมันบัดใจกันนะกินที่ไหนขว้างที่ห้านเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้คือสีครูแจมกับครูไว้ว่าถ้ากินแล้วไม่เก็บแบบเนี้ยก็จะปิดบังให้ทำละนะคะก็ยังประหารก็ได้เตื้อ ก็คือต้องฝึกเนาะก็ยังถ้ามีก็คือต้องฝึกอันนี้เราก็พยายามจะช่วยกันนะคะอู้บ่พ่อบ่อย่างคุณครูเปิ้ลก็จะเตือนเฮ้อนะคะแต่เราก็ฝากทางบ้านตัวสิ่งที่พ่อแบบอันนึงคือห้อง3เนี่ยยังมาปะแต่เราเจอห้องอื่นคือมาง่วงเหงาหานอนในห้อง แสดงว่าอยู่ที่บ้านนอนดึกถ้าบัดดึกจากการทำข้อสอบทำอย่างครูแบบนี้ค่ะเท่าที่ช่วงนี้คือยังบ่เรื่องงานอย่างเตื้อ น่าจะเล่นเกมคุณพ่อคุณแม่จำกัดเวลาในการนอนให้เขานะคะจำกัดเวลาเล่นเกมให้เขานะคะ คือ ต้องเหตุผลกับเขานะว่าเหมือนนักล้ำไปอ่ะบางเตื้อ ไลน์มาหาคุณครู เที่ยงคืนยังมีอยู่เลยครูครับพรุ่งนี้จะสอบหรือจะอะไรเนี่ยคือแบบว่ามานอนเตื้อไกลอะค่ะจนแบบ ว่ามีอย่างนี้ตัวนะคะบางทีก็ ครูขาหนูจะต้องกินหนูท้องเสียหนูจะกินอะไรคะบอกคือแบบโอ้ แม่เขาเป็นละอ่อนเนาะบางทีเขาก็บอกว่าอย่างไรนะบางทีดึกเกินไปนะคะที่เขาอยู่อ่ะคุณพ่อคุณแม่ถ้าเป็นไม่ได้ส่องเฟซบุ๊กลูกหน่อยนึง นะคะแต่ปีที่แล้วเปิ้ลว่าเปิ้ลพยายามไปเป็น friend ลูกลูกก็บอกห้ามเปิ้ลเนี่ยค่ะ ก็ไปเป็น friend เพื่อนของลูกเพื่อจะการไปส่องดูเขาว่าเขาใช้คำพูดยังไงเขามีทัศนคติยังไง มีปีที่แล้วมี 4/2 คนหนึ่งเนาะ เขามีทัศนคติที่ไม่ดีกับครอบครัวนะคะเขาบอกว่าเขาเกลียดพ่อเกลียดแม่ไม่อยากกลับบ้านไม่อยากมาโรงเรียนเขาบอกมีเพื่อนนะนั่งเรียนหนังสือในห้องบอกมีเพื่อนแต่เผอิญเขามาขอเป็น friend กับเขาเขาก็ห้ามเขาเป็น friend เขาก็จะหันนะคะจะหันว่าโอ้เขามีทัศนคติอย่างนี้อ่ะก็เลยพยายามบอกว่าโอ้มันแบบมีอย่างเลวร้ายขนาดนั้นหรอกก็ปากกล้าถามว่าพ่ออะไรอย่างไรก็พยายามบอกครูประจำชั้นเพื่อนนะเปิ้ลแบบชอบพ่อแม่ เปิ้ลใช้คำว่าเปิ้ลเกลียดพ่อเกลียดแม่บางทีแกโพสต์รูปตัวเก่าแกชก ตู้ค่ะตู้เสื้อผ้าแล้วก็บางอันก็กรีดแขนตัวเก่าเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปลงเฟซอ่ะแล้วก็จะมีคน มาให้กำลังใจว่าเหมือนนี้อันอี้อะค่ะคือเขาบ่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนในห้อง ที่บ้านไม่อยากกลับ เนี่ยตอนนี้เขาอยู่ม.5 ก็พยายามอู้เขาเฮ้อแนวคิดกับเขาแต่